ตอนแรกผมกะว่าผมจะถ่ายคลิปนี้เก็บเอาไว้เพื่อมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นลิเวอร์พูลพลิกกลับมาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ผมจะลงนะครับแต่ถ้าไม่ได้แชมป์ก็จะไม่ลงแต่ว่าความทรงจำมันไม่จำเป็นที่ต้องมีความทรงจำที่มีความสุขเสมอไปนะผมก็เลยตัดสินใจลงคลิปนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวนะแล้วกูจะทำเสียงจริงจังทำไมวะ <laughs> โอเคครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอารมณ์ในเมื่อคืนนะครับว่าจะเป็นยังไงบอกเลยว่าโอ้โหแม่งมีหลายอารมณ์มากครับมีแบบดีใจแล้วก็มาเศร้าหลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าแมนซีแม่งมันสมกับการเป็นแชมป์จริงๆเลย พอดีผมแบบกะว่าจะมาดูบอลไงมาดูไม่ทันครับเมื่อกี้ไปข้างนอกมาแล้วก็อาบอาบน้ำ เดี๋ยวนะอันนี้คือผมดูอยู่สองจอนะ <laughs> อันนี้กูกูไม่รู้เลยกูจะดูอะไรได้กูจะลุ้นทีมไหนเดี๋ยวดูสองจอคือลิเวอร์ต้องนำมาแมนซีอย่ายิงโอ้โหดูแมนซีดิบุกอย่างเดียวเลยอะ ถ้าแมนซียิงนี่คือจบอะผมบอกเลยคือถ้านัดนี้ลิเวอร์เสมอหรือแพ้ก็คือจบ ต้องลุ้นให้คือลิเวอร์ต้องชนะอย่างเดียว คือสองสี่เอ้ย แอตตันนำแอตตันนำเอาวะอุดเลย แอตตันนำลิเวอร์มึงยิงหน่อยเฮ้ย <laughs> ไม่แต่ว่าเหมือนเหมือนปีที่แล้วเลยปีที่แล้วแมนซีก็โดนนำก่อนนะแต่ก็มาชนะนะ อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเหมือนปีนู้นอะอย่าเพิ่งดีใจลิเวอร์ต้องชนะอย่างเดียวลิเวอร์เสมอไม่ได้ครับต้องชนะอย่างเดียวถ้าเสมอปุ๊บแต้มก็จะเท่ากับแมนซีลูกได้เสียแมนซีดีกว่าครับก็คือแมนซีก็คือชนะคือลิเวอร์ต้องชนะอย่างเดียวอะ เอาชิบหายแล้วหลุดหลุด โอ้ยเกือบ เกือบคือตอนนี้แมนซียังไงมันก็ยังได้แชมป์อยู่ครับเนี่ยเห็นไหมตารางขึ้นมาแมนซียังไงก็ยังได้แชมป์อยู่นะตอนนี้ลิเวอร์ต้องยิงให้นำก่อนนะลูกหนึ่งอะ ดูดิอาร์ตเอาหน่อยเว้ย ดูดิอาร์ตเนี่ยคุ้มจัดซื้อมาแม่งโคตรคุ้มอะ โอ้ ไม่น่าชมเลย <laughs> โอ้เรียบร้อยน่าหมดครึ่งเอ้ยยังไม่ออกโอเคครับ จบครึ่งแรก เอ้ยเอ้ยนำแล้วลิเวอร์นำสวยสวย โอ้ยล้ำหน้า อะไรอาจารย์วู้โอ้โหเยอะอยู่เต็มตัวเลย สวยหลุดมาเน่เฮ้ยซาร่าเอาหน่อยซาร่าขอแล้วโอ้โหช้าโอ้โหใจตัดหลังยังสวย ทำดีนะทำดีนะ เอ้ยแอตตันสองศูนย์ แอตตันสองศูนย์ ลิเวอร์มึงต้องเอาแล้วลิเวอร์มึงต้องยิงไอ้เหี้ย เสียว ตื่นเต้นวะคือตอนนี้แมนซียังไงก็ยังมีหวังอยู่ตราบใดที่ลิเวอร์พูลมันยังไม่ยิงนะแมนซีก็ยังแชมป์อยู่ครับ ต่อให้แมนซีมันจะแพ้ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ ถ้าลิเวอร์ไม่ยิง แชมป์ก็ยังเป็นของแมนซี โหแม่งเอ้ยหลุด โอ้โหดีใช่ไหม เอาชิบหายแล้วแมนซีเสมอเฮ้ยแมนซีแม่งตีตื้นมา โอ้โหซิตี้เสมอสองสองไอ้กูว่าแล้ว
โคนาเต้แหละครับ
นั่นไง ถ้าซิตี้ยิงลูกหนึ่งคือจบครับบอกเลย
ไหลต่อ
ลิเวอร์อกหักครับ คือลิเวอร์ตอนนี้แม่งงอมกูบอกเลยลิเวอร์แม่งงอม ตอนนี้แฟนลิเวอร์งอมครับ
โคนาเต้
โอ้โหแมนซีสามสองเรียบร้อยครับเฮีย
ย้อนมา
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เรียบร้อยครับ
มาเตฟ
ถ้าแมนซีนำคือ
ย้อนมา
แชมป์แมนซีแชมป์ครับผมบอกเลยเพราะว่ามันท้ายเกมแล้วครับ เรียบร้อยนี่ต่อให้ลิเวอร์ชนะก็ เท่านั้นครับไม่ทัน ผมบอกแล้วแมนซีอย่าให้ยิงอ่ะอย่าให้ยิงลูกหนึ่งอ่ะยิงลูกหนึ่งก็คือ แน่นอนครับแมนซีแน่นอนอยู่แล้วครับฤดูกาลนี้ งอมงอมจัดเลย
โคดี้
ลงคลิปดีป่าวะเนี่ย <laughs> แม่ง อ่ะลิเวอร์มึงอย่าชนะนะถ้าลิเวอร์ชนะแม่งเสียดายเออลิเวอร์แพ้ไปไปแพ้ไป แมนซียิงไวมากอะสามลูกห้านาทีแม่ง
ทำหน้าที่ของตัวเอง
เฮียนำสองศูนย์นะเว้ย ลิเวอร์สองหนึ่งเว้ย สองหนึ่งแต่แม่งแบบแมนซีมึงนำมาอะไรวะบอกแล้วมึงอย่ายิงมึงมายิงอะไรตอนนี้ ไอ้เหี้ยมันไม่ทันอะ แมนซีแม่งโอ้โห เนี่ยมันจะเสียดายตอนนี้ผมบอกแล้วแอตตันแม่งต้องยิงให้ได้ลูกอะผมบอกเลยว่ายากเปอร์เซ็นต์นี่แบบ
เคลียร์บนเส้นประตู
น้อยอะน้อยมาก
นะครับ
นักเตะลิเวอร์พูลคือไม่รู้ว่าแมนซีมันนำแล้ว <laughs> ก็แบบดีใจเต็มที่อะแต่คนดูอะรู้ไอ้เหี้ยคนดูรู้ไอ้ฮะลิเวอร์พูลเชียร์แบบเหมือนให้
พูนำแล้วนะครับฝั่งนู้นว่าวิลล่าจะตี
ทำไมวะ เฮ้ยวิลล่าตีเสมอเลยเฮ้ยถ้าลิเวอร์พูลเสียงดังอันนี้วิลล่าวิลล่าตีเสมอเลยเฮ้ยหรือว่าไงวะเฮ้ยวิลล่าตีเสมอเลย เดี๋ยว คือ
อ่า
ใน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 สนามมันมันสดไง
รักษา
แต่ว่าในรายการเนี่ยคือมันมัน delay ครับต้องรอดูนะโอ้โถเอ้ยปั่นไอ้แฟนบอลปั่นในเวนเอ้ยมึงบ้าปะวะกูดีใจชิบหาย
ตวัดมาที่โรเบิร์ตสันสามประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลทิ้งห่าง
โอ้โหสามหนึ่งก็เท่านั้นแหละเอาวะอย่างน้อยก็ชนะเว้ยเฮีย ลิเวอร์บอกแล้วมันเสียดายครับมันเสียดายตรงที่
สวยครับลูกนี้ ให้กับ
แมนซี่โดนนำก่อนสองศูนย์นะแล้วก็
คืนกลับมานะครับชิงกัน
ตีเสมอไวมากแล้วกลับมานำ
นี้ครับ
ทำดีแล้วครับทำดีลุ้นถ้วยต่อไปครับ
เนี่ยครับหันหาแฟนบอล
ยังเหลืออีกถ้วยหนึ่ง
เผื่อว่า
เรียบร้อยครับเฮียเอ้ย
เดียส
แม่งโดนนำสองศูนย์กลับมาชนะไอ้เฮีย ดูดูแฟนแมนซิดิ ดูแฟนแมนซิดิ แล้วมาดูแฟนลิเวอร์ดิ
แชมป์เป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะ
แม่งเอ้ย
สามประตูต่อสองนะครับ
เอาไว้
เราก็จบเกม
ทำดีครับก็
การ
ลุ้นแชมป์หน้าครับ
กับการปิด
แชมป์ต่อไปแชมป์ใหญ่
แต้มครับ
ท่านผู้ชม
โอ้เป๊ปร้องอ่ะมึงคิดดูดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียโดนนำก่อนสองศูนย์นะ เฮีย